ทุกท่านทุกคนครับ คนที่ติดตามช่องผม วันนี้คลิปนี้ผมจะมาเปิดตำราหาคู่แท้ให้ลัคนาพฤษภลัคนาเดียวเท่านั้นในคลิปนี้ ดังนั้นคนเป็นพฤษภ เกิดวันเดือนปีเกิดเท่าไหร่ และพิมพ์โสดลงมาข้างล่าง เราจะตามล่าหาคู่แท้ให้ท่านนะ ผมจะมานั่งอธิบาย ตัวตนของชาวพฤษภก่อน รวมถึงเนื้อคู่ที่แท้จริงของท่านจะเป็นยังไงในเวลาไม่เกิน10 นาที ถ้าเร็วไปหรือช้าไปยังไงก็พิมพ์บอกด้วยละกัน ลัคนาพฤษภเนี่ยมีดาว6เป็นดาวเจ้าเรือนตนุเนาะก็คือเป็นดาวประจำตัวนั่นเอง ก็คือดาวศุกร์เป็นเกษตรในเรือนตัวเองเนี่ย ก็คือ เรือนเกษตรของพฤษภคือดาวศุกร์ขอโทษที แปลว่าคนพฤษภเนี่ยจะมีนิสัยพื้นฐานอ่อนโยนรสนิยมสูง รักความสบายและมีเสน่ห์ทางอารมณ์เพราะกิเลสและสมบัติท่านให้ทายว่าศุกร์นะนอกจากเรื่องอันนี้พูดถึงเรื่องรักอย่างเดียวนะ เรื่องหาเงินก็หาเงินเก่งเหมือนกันชาวพฤษภเนี่ย นะ ทีนี้มาดูลักษณะเด่นของชาวพฤษภก่อนที่จะทำนายเนื้อคู่ว่าท่านเป็นคนยังไง ชาวพฤษภเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนชอบความมั่นคง ทั้งความสัมพันธ์และก็การเงินเพราะตัวเองเกิดวันศุกร์ตัวเองเกิด มีดาวประจำตัวคือดาวศุกร์และถ้าเป็นพฤษภที่เกิดวันศุกร์ด้วยเนี่ยจะชัดเจนมากๆในตรงนี้ พฤษภถัดมาคือรสนิยมในการใช้ชีวิตของท่านเนี่ย รู้ว่าอะไรคือของดีรู้ว่าอะไรคือของปลอมส่วนใหญ่จะมีรูปลักษณ์ที่ดีรสนิยมที่ดีนะมีความอดทนสูงแต่ถ้าถูกหักหลังเนี่ยจะตัดแบบเด็ดขาดอย่าถามว่าเขาจะกลับไปคุยด้วยถ้าเขารู้สึกว่าเขาโดนหักหลังหรือโดนทำลายคุณค่าของจิตใจนะ ชาวพฤษภเนี่ยยังเป็นคนรักใครแล้วรักจริงและจริงจังจริงใจตั้งแต่วันแรกเลย ส่วนจะแสดงออกยังไงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าโฟกัสจะเอาคนนี้แล้วฉันจะจีบคนนี้เป็นแฟนฉันจะอยากได้คนนี้เป็นแฟนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเขาจะมุ่งมั่นมากๆและจริงจังแต่ถ้า action ไม่เท่ากับ reaction มันจะหักโค้งหนีถอยทันทีเลยถูกไม่ถูกสารภาพมา คนลัคนาพฤษภไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงกระทันหันเขาเนี่ยจะวางแผนชีวิตเขาเป็นลำดับขั้นตอนที่ดีอยู่แล้วนะ จุดอ่อนของชาวพฤษภไม่ใช่ไม่มีนะมีอยู่นะครับผมเป็นคนดื้อเงียบครับ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมตัวเอง แม้เจ้าตัวจะดูเป็นคนรสนิยมสูงแม้เจ้าตัวจะดูเป็นคนที่น่าจะหลอกได้ง่าย แต่จริงๆดื้อเงียบมากๆไม่ค่อยให้ใครอยากจะมาบังคับตัวเองแน่นอนเวลามีปัญหามักจะเก็บไว้ไม่ค่อยพูด นี่เป็นเกณฑ์ส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนน้อยมีไหมมีนะครับแต่ต้องดูดาวประจำตัวอื่นนี่เราพยากรณ์องค์รวมก่อนนะ จุดอ่อนของชาวพฤษภที่มีก็คือมักมีปัญหาเนี่ยมักเก็บไว้ไม่พูดตรงๆนะครับผม ตัดใจจะยากมากแม้รู้ว่าจบ ก็ตัดใจยาก ลองไปสังเกตตัวเองในแฟนเก่าเนี่ยตัดขาดกันเนี่ยจะยากมากๆนอกจากว่าเขาเจอเรื่องไม่สิแม้กระทั่งเจอเรื่องอะไรที่คอขาดบาดตาย ผู้ชายไปมีคนอื่นผู้หญิงไปมีคนอื่นเขาก็จะตัดขาดกับสิ่งพวกนี้ยากเหมือนกันเพราะเขาเป็นคนจริงจังและอยู่ในแพลนชีวิตของเขาหมดแล้ว ถูกไม่ถูก โดยพื้นฐานชาวพฤษภนี่เป็นธาตุดินจึงมีพลังของความนิ่งความหนักแน่นมั่นคงแต่ซ่อนความรู้สึกไว้ข้างในอยู่สม่ำเสมอ นะ ทีนี้มาถึงจุดที่ท่านต้องการทราบและก็คือคู่แท้ของชาวลัคนาพฤษภปกติในวงกลมจักรราศีเนี่ย ตัวท่านจะเรียกว่าตนุนะคือตัวตนเนาะภพตรงกันข้ามของท่านจะเรียกว่าภพปัตตนิหรือภพคนรักคู่ครองนอกจากคนรักคู่ครองแล้วก็ยังทายได้ถึงหุ้นส่วน partner อะไรก็ตามที่เป็นคู่คู่ในตัวของท่าน แต่ คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องคนรักอย่างเดียวเลยเนาะ ภพปัตตนิของชาวพฤษภเนี่ยมีดาวไหนสถิตอยู่คอมเมนต์บอกกันด้วยนะอันนั้นเป็นการอ่านแบบตรงๆครั้งแรกซึ่งผมไม่สามารถอ่านให้ใครได้บ้างเพราะว่ามันมีแต่ละคนมีดาวพฤษภมีดาวสถิตอยู่ในภพปัตตนิเนี่ยไม่เหมือนกัน อย่างที่สอง ภพปัตตนินั้นมีดาวเกษตรก็คือดาวศุกร์ เหมือนกันกับท่านอีก ทีนี้ยังไง ดังนั้นแล้วเจ้าชะตาเนี่ย มีดาวศุกร์ทั้งคู่ ทั้งตัวเองและแฟนตัวเอง สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ความรัก คนรักที่ได้มาจะสะท้อนตัวตนที่ตัวเองเป็นตัวเองเป็นแบบไหนจะชอบคนไปใน ทิศทางคันลองเดียวนั้นคันลองเดียวกัน มีแฟนในกลุ่มเพื่อนเดียวกันมีแฟนในกลุ่มที่ทำงานเดียวกันมีอะไรในคนคิดเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกัน มีนิสัยจะคล้ายๆกัน ถ้าแฟนคุณเป็นยังไงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเขาจะเลือกคนยังไงเป็นแฟนก็จะอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาเป็นคนยังไงนะ ความรักของชาวพฤษภเนี่ยมักจะเกิดจากการชื่นชมในคุณค่าของตัวเขาอ่อน ความสวยงามความอบอุ่น ชอบให้คนอื่นชื่นชมเพราะตัวเองรสนิยมดี ลักษณะคู่แท้ตามดาวศุกร์ในภพปัตตนินี่ต้องมีเสน่ห์ รู้จักการวางเนื้อวางตัวรู้จักคำว่ากาลเทศะกาลและเวลาไหนควรเวลาไหนไม่ควรฉลาดและอ่อนโยนเหมือนท่าน สุนทรีและรสนิยมจะใกล้เคียงกัน เรียกได้ว่าศีลต้องเสมอกันชอบสิ่งดีๆของคุณภาพ ถ้าท่านรู้สึกว่าคนที่ท่านคบอยู่ ไม่เหมือนท่านปุ๊บ ใจมันจะ ฝังใจอยู่นะสุดท้ายก็ต้องมีเกณฑ์ต้องเลิกกันต้องเลิกลากันไป มีความสมดุลทางอารมณ์ แต่ไม่พูดมาก เข้าใจลึกๆยิ่งคนเกิดพฤษภที่เกิดวันศุกร์ และมีแฟนที่เกิดวันศุกร์ โอ้โห เข้ากันนะ และจะให้ดีก็คือคนเกิดวันศุกร์กับวันอังคารจะดี เพราะว่า เอาดาวคู่มิตรก่อน อาทิตย์เป็นมิตรกับครูครูคือพฤหัสนะ จันทร์โฉมตรูพุธนงเยาว์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาราหูกับเสาร์เป็นมิตรต่อกันราหูกับเสาร์ไม่มีวันเกิดเอาแค่นั้นพอดูคู่เราเกิดวันไหนลองเทียบดูแล้วลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยเราจะได้ดูว่าตำรานี้ มีเกณฑ์ความ แม่นยำประมาณไหนเนาะผมก็ต้องการพิสูจน์เหมือนกันว่าผมก็ ร่ำเรียนมา มาดูกันต่อมีความสมดุลทางอารมณ์ถ้าเป็นคู่ของท่านจริงๆเนี่ยจะเป็นเพื่อนคู่คิด จะเป็นคู่ดูแลชีวิตมากกว่าคนรัก ดูมีความเป็นเพื่อนกันมากกว่า จุดทดสอบคู่ของคุณนะครับผมเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนรักความสุขบางช่วงเจอปัญหา เรื่องต่างๆเนี่ยก็ตามใจกันเกินไปนะ หรือ ต้องใช้เวลาเรียนรู้กันเยอะเป็นพิเศษ เพราะท่านคือ ดูนานอะ แต่จริงจังตั้งแต่วันแรกนะแต่ดูนาน ทีนี้มาดูดาวจรของความรักของท่านในช่วงนี้โอ้ผมจะทำนายหมดไหมเนี่ยเยอะมาก จะครบ10 นาทีละ ความรักของท่านณช่วงนี้นะ ศุกร์อยู่ในราศีตุลในภพเรือนตัวเอง ร่วมกับอาทิตย์ นะความรักเด่นมีคนสนใจมากขึ้นผมคิดว่าช่วงนี้ท่านน่าจะมีคนโสดน่าจะมีคนเข้ามานะครับผมเจอคนถูกใจผ่านงานเจอคนถูกใจผ่านคนที่มีรสนิยมบางท่านไปเที่ยวบางท่านไปอะไรกลางคืนเนี่ยก็จะเจอคนที่ถูกใจ แต่ความสัมพันธ์มันจะดูเหมือนค่อยเป็นค่อยไปแต่ท่าน booking เอาไว้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าคนนี้ฉันจะเอาให้ได้ถูกไม่ถูก ภาพรวมความรักเนาะพื้นฐานของชาวพฤษภเนี่ย เลยจะเป็นบอกว่า พฤษภจะเป็นความรักที่มั่นคง รักที่ชัดเจน คู่แท้ของคุณมักจะเป็นคนอบอุ่นสมดุลรักศิลปะในการใช้ชีวิตมีรสนิยม ใกล้เคียงกันไม่ได้บอกว่าสูงหรือต่ำดีหรือเลวอะไรไม่ได้บอกเพราะเราไม่มีเอาใช้ตัวเองไปเป็นเกณฑ์วัดใครนะ ก็จังหวะในปัจจุบันก็น่าจะมีคนเข้ามาในช่วงนี้นะครับผมถึงช่วงประมาณปลายปีเนี่ย ความสัมพันธ์คนที่มีคู่แล้วก็มีเกณฑ์ลงรากลึกเหมือนกันเนาะ อ่ะโอเคมาถึงตอนนี้แล้วก็ มาพูดคุยสนทนากันหน่อยผ่านคอมเมนต์แล้วกันทุกท่านครับ ว่าลักษณะของคู่แท้ของท่านเนี่ย ตรงตามที่ท่านต้องการหรือเปล่ากับอย่างที่สองคู่ที่ท่านคบอยู่ คู่ที่ท่านคบอยู่ ใช่คู่แท้ของคุณหรือยัง หรือไม่ได้บอกว่าถ้าคนแต่งงานกันแล้วโอ้โหคุณจะต้องเลิกกันเป็นไปไม่ได้นะครับคนเราสามารถ มีแฟนในลักษณะที่ตัวเองไม่ต้องการได้อยู่ที่บุญกรรมของแต่ละคนนะ ทีนี้ตะกี้ผมบอกดาวคู่มิตรไปแล้วใช่ไหมทีนี้บอกดาวคู่ศัตรูบ้างใครที่เกิดวันต่อไปนี้คู่กันเนี่ย อาทิตย์ผิดกับอังคารพุธอันธพาลพิพาทราหู ศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูจันทร์กับครูเป็นอริต่อกัน เป็นยังไงกันบ้าง พอจะเข้าเค้าเข้ารางไหมที่มีอยู่ในปัจจุบันก็ ทักทายบอกกล่าวกันมาได้โอเคขอบคุณมากๆคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ